มันจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะที่อาหารนะคะ จะเป็นเรื่องของอากาศนะคะ เรื่องขององค์ความรู้หรือว่าเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวคุณจะมีความรู้สึกนะคะ ว่าในวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า หนูถูกแล้ว แต่หนูจะมีความที่แบบ ไปอีกอะเข้าใจปะคือของหนูอะมันไม่นิ่งเลยพลังงานหนูอะมันจะอัพไปตามที่หนูขัดเกลาตัวเองแล้วก็ปลดล็อกแต่ละด้านแต่ละด้านขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับรู้ของตอนเนี้ยก็คือคนที่แมทกับพลังงานช่วงเนี้ยก็คือจะได้รับรู้พลังงานตอนเนี้ยแต่เมื่อไหร่ที่หนูแบบมีพลังงานที่เปลี่ยนอะหนูก็จะมีการอัพขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เคยฟังอาจจะเป็นแค่คลิปเก่าๆก็ได้นะคะ ที่หนูเคยเรียนรู้มาหนูก็มีการถ่ายทอดตลอดทางตลอดทางใช่ปะแต่ตอนที่หนู เข้าใจในสภาวะนั้นแล้วพอมันถูกยกระดับอีกสภาวะหนึ่งความละเอียดมันเยอะขึ้นนะคะ ต้องขัดเกลาอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วการที่จะย้อนเข้าสู่ จิตเดิมแท้หรือว่าตัวตนที่แท้จริงอะไรของคุณเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการที่ต้องพยายามก้าวขึ้นแต่มันเป็นการพยายามที่ต้องถอยลงเป็นการที่ คุณต้องกลับมาเป็นสภาวะ เรียวโซเป็นสภาวะแมกเนตเป็นสภาวะที่เป็น จิตเดิมแท้ของคุณซึ่ง เมื่อเป็นมิติ5แล้วมันไม่มีสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดแต่สิ่งที่มันจะดึงตัวคุณกลับมาได้คือการตั้งเจตจำนงนะคะอย่างที่หนูเคยบอกเลยทุกๆครั้งนะคะที่หนูรู้สึกว่า ตัวเองไปผิดทางเนี่ยหนูจะตั้งจิตอธิษฐานว่าสิ่งใดที่เป็นไปเพื่อการตื่นรู้ขอให้ได้รู้สิ่งใดที่ไม่เป็นไปเพื่อการตื่นรู้จะไม่ขอรับรู้รับทราบไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ยิ่งสำคัญและยิ่งใหญ่แค่ไหนนะคะในอนันตจักรวาลนี้นะคะก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะเพราะมันไม่ใช่กิจของเรานะคะทุกคนอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ในส่วนของเจตจำนงเสรีหรือว่าเส้นพลังงานแล้วเนี่ยเราจะไม่ไปตัดสินผู้อื่นนะคะส่วน คนจอจากอะไรนะ ไม่แน่ใจอะค่ะคืออะไรนะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบมิติแบบ ต่างดาวอะจะบอกว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะไอจะแบบ นั่นแหละหมดเลยถอดถอนจากโพธิสัตว์ได้นะ ไม่รู้ว่า ตอนเนี้ยเขาให้ทำแบบนี้ก็ทำแบบนี้ภายในมันยินดีที่จะทำแบบนี้ก็คือทำแบบนี้ไปก่อนแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ภายในวางแล้ว ก็อาจจะไม่เจอกันบอกได้แค่นี้แหละ <laughs> บอกไม่ได้หรอกว่าอะไรอยู่อะไรไปแต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือมันเป็นวาระค่ะ วาระที่ทำให้ทุกคนไม่ต้องยึดติดอะไรทั้งสิ้น เราเป็นแค่แขกที่มาเยือนบนโลกนี้เฮ้ยทำไมช่วงหลังมันกลายเป็นอันนี้ <laughs> ช่วงหลังมันกลายเป็นธรรมะมากเลยเธอไม่ได้มาขอนธรรมะนะเนี่ย ขอบคุณค่ะขอบคุณสร้อยนะคะ ขอบคุณสร้อยคอมิตรภาพค่ะขอบคุณของขวัญนะคะขอบคุณทุกใจส้มด้วยนะคะขอบคุณค่ะพูดถูกใช่ไหมคะใช่ค่ะ มันไม่ต้องหาจากข้างนอกนะนิพพานใช่ค่ะสงสัยช่วงนี้ใครมีอะไรที่แบบมีความรู้ด้านเนี้ยก็มาแชร์ได้นะหนูก็ไม่ได้แบบยึดติดศาสนาหรือศาสดาเนี่ยเหมือนความรักไร้เงื่อนไขอะหลายคนที่เข้าใจผิดเรื่องรักไร้เงื่อนไขคืออะไรคือเข้าใจว่ารักทุกคน everything จริงกับเบลใช่ป่ะแล้วยอมให้เขามาทำร้ายไม่ใช่นะเรื่องนี้ก็เหมือนกันคุณต้องเป็นคนที่ self love ตัวเองมากพอที่จะมี boundary มีขอบเขตมีจุดยืนของตัวเองแล้วเมื่อไหร่ที่มีคนก้าวล่วงขอบเขตของคุณคุณต้องชัดเจนในจุดยืนของคุณ ที่คุณจะไม่ฝืนจิตวิญญาณของคุณในการที่จะไปทำตามหรือว่าจะไปก้าวล่วงเขา ไม่ใช่เปลี่ยนเขานะหลายคนต้องบอกว่าต้องไปบอกเขาหรือเปล่าต้องไปเปลี่ยนเขาหรือเปล่าอันนี้เป็นการช่วยโดยไปแทรกแซงอะรู้ไหมสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่คุณไปแทรกแซง แล้ว ถ้าเกิดว่า เราไป ก้าวล่วงเขาอะสิ่งที่มันจะสะท้อนกลับมามันคือหนึ่งมันเป็นพลังงานที่สะท้อนกลับมาที่เราสองคือเขาจะต้องเจออีก เหมือนกับเรา ให้ปลาเขาอะหนูเคยทำเรื่องนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guideline Universe Podcast Podcast แรกนะคะที่จะช่วยให้คนที่กำลังตามหาคำตอบทำให้ คุณเข้าใจนะคะในเรื่องของการเดินทางของจิตวิญญาณหรือว่าเรื่องเจตจำนงเสรี ใครทางอยู่ก็อาจจะสับสนเช่นเดียวกันค่ะ และไม่แปลกเลยนะคะที่คุณรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าการรับรู้นะคะมีทั้งหมด 3 ระดับนะนั้นดีหรือไม่ดีผิดหรือถูก และที่พีคที่สุดเลยการตื่นรู้อยู่รอบข้าง ผู้ที่คุณรักนะคะไม่ได้สำคัญนะคะ หากคุณรู้เรื่องนี้นะคะ คุณจะไม่เป็นผู้ที่ไปตัดสิน พลังงานหรือเส้นพลังงานอื่น แต่ว่ามันยังมีนะคะในเรื่องของเส้นพลังงานอื่นๆ ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ก็ได้นะคะ สภาวะแบบวันเน็ตเลยล่ะค่ะ เพิ่งจะมาเข้าใจเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ วิญญาณนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เส้นพลังงานนะคะ ยังรวมไปถึงนะคะ บุคคลที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงเลยด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าเส้นพลังงานแบบไหน แบบใหญ่ๆเลยก็คือ เส้นที่1นะคะ จะเป็นเส้นหลักของเรานะคะ จะเป็นเรื่องของ ผู้คนทั่วไปนะคะ หรือว่าเป็นทัวริสต์นะคะ ที่มา ท่องเที่ยวบนโลกใบนี้ เส้นที่2นะคะ คุณอาจจะคุ้นเคยนะคะ กับผู้ที่เป็น พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เป็นคุรุ โยสี โยคี นักปฏิบัติต่างๆนะคะ แค่การมีอยู่ของเส้นพลังงานนี้นะ ส่วนเส้นพลังงานที่3นะคะ บางคนอาจจะคิดไม่ถึงหรอกค่ะ ว่าเส้นพลังงานนี้ก็เป็นหนึ่งใน light worker ซึ่งอันนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ เช่นวงการบันเทิงนะคะ ก็ ในฐานะที่ชอบนะคะใช้การ Music Therapy นะคะ หรือว่าการรับสายถัดมานะคะ จะเป็นพวก System Breaker ค่ะ หรือเป็นผู้ที่พังระบบนะคะ ซึ่งตัวหนูเองนะคะ เป็นหนึ่งในภารกิจของเป็น System Breaker เลยนะคะ บางคนนะคะมองมาแล้วอาจจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบแปลกๆนะเหล่านั้นเนี่ยน่าสงสารนะ
ประเภทหนึ่งก็ อาจจะเป็นพวกจิตอาสาสาธารณะ เช่น
กำลังสำคัญนะคะ เช่นแม่ครัวตามโรงทาน หรือว่าเป็นค่ะ ประเภทถัดมานะคะ เป็นผู้ที่เป็น Architect Soul นะคะ หรือว่าผู้ที่ถือบูปินของโลกใหม่ มักจะเป็นเทคโนโลยีจากต่างดาวนะคะ เช่นพวกและประเภทสุดท้ายนะคะ เป็นเพศที่หลายๆคนเนี่ย อาจจะไม่ชอบนะคะ แต่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมาเพื่อทำการพังระบบค่ะ แต่ไม่ใช่เหมือน System Breaker นะคะ มาเพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เช่น ใครมีเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ค่ะ ที่รับสารมาก็จะประมาณนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของเจตจำนงเสรีเนี่ย อยากที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะคะ ว่าเส้นพลังงานแต่ละเส้นนะคะ มีความสำคัญนะคะ แล้วก็มีการสร้างสมดุลให้กับ โลกแล้วก็ จักรวาลนี้นะคะ ซึ่งนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะ ที่ทำไมบางคนถึงตื่นหรือไม่ตื่น หรือบางคนแค่การมีอยู่ หรือบางคน มานะคะ อยากจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันเนาะ จากที่หนูเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าใกล้ชิดทางด้านนี้เลยนะคะ เป็นคนที่ว่าหนูนะคะ ยังไม่สามารถช่วยนะคะ แม้แต่ ครอบครัวนะคะ คนใกล้ตัวหรือว่านะคะ ในบ้านดำนะคะ แล้วก็ บอกว่าตอนนี้ทุกคนนั่งถูกโยนเข้าในกระแสน้ำวนก็คือสิ่งนี้แหละค่ะ ที่เรียกว่าเป็น Spiritual War เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าให้แบ่งแยกนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่า มันจะมีแบบความสงสัยคลุมเครือหรือไม่แน่ใจนะคะ ก็อยากจะให้เชื่อในภายในของตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะ ในเรื่องของเจตจำนงเสรีหรือว่าเส้นพลังงานนี้นะคะ ช่วยไขนะคะ ความกระจ่างให้กับทุกท่านนะคะ ว่าเราไม่สามารถแทรกแซงนะคะ สิ่งใดได้เลย ช่วยทุกคนได้นะคะ แต่เวลาหนูรู้นะคะ Hidden Agenda ใช่ไหม แล้วหนูบอก เขาก็ไปเข้าทางนั้นแหละค่ะ ไปฉีดอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่เรื่องอาหารก็เหมือนกันนะคะ คือต่อให้หนูนะคะ ระมัดระวังนะ แปรรูปขั้นสูงหรือว่าเป็น Ultra Processed Food นะคะ ที่ เป็นกับดักหนึ่งในการ ทำให้จิตวิญญาณไม่ได้รับให้สามารถยกระดับ DNA ขึ้นไปได้อะค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ค่อนข้างจะยาวมากเลย หนูก็ตั้งใจทำเพื่อให้ทุกคนนะคะ ได้เข้าใจจริงๆนะคะ ว่าพลังงานเดียว healer กันหมด แล้วไม่มีผู้ให้เยียวยา แล้ว healer จะทำงานยังไง แล้วถ้าเกิดมีแต่คุณครูไม่มีนักเรียน หรือว่ามีแต่
คนกินอาหารแต่ไม่มีจะมาทำ หน้าที่เดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันเป็นความสมดุลและความกลมกลืนของจักรวาลและวัฏจักรนี้ละค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ หนูอยากจะบอกว่าความเชื่อท่านใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ชอบพอดแคสต์ยาวๆแบบนี้นะคะ ไว้หนูจะมาทำจาก 10 นาทีละเอียดยิบกันไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ กับในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปดำนะคะ หรือว่าถ้าอยากอ่านฟ้าเช่นเดียวก็คุณนะคะ ทุกการสนับสนุนมาขยายคลิปอะไรนะคะ ติดตามสารได้ที่แอปดำแล้วเดี๋ยวมาขยายที่แอปแดงค่ะ ค่ะ